ซวยซ้ำซวยซ้อนลาภหลุดมือทำอย่างไรดีลองต่อลาภให้คนอื่นดูสิแล้วท่านจะได้ลาภกลับคืนมาหลายเท่า จะได้แล้วก็ไม่ได้ประเภทหวุดหวิดโดนเลขท้ายจะรับมรดกแล้วชวดให้คนอื่นเกือบเลื่อนขั้นแต่เจอตัดหน้าควรขายได้เห็นเห็นแต่แป๊กนัดเจอคนสำคัญแล้วเขายกเลิกมีคนให้ของแถมแต่ไปไม่ทันทำกับมือแทบตายแต่คนอื่นได้หน้า ลาภหลุดมือชนิดที่ทำให้คุณเสียดายจนหน้ามืดหรือเจ็บใจจนอยากทำร้ายใครสักคนเป็นวิบากเก่าจากกรรมประเภทบอกว่าจะให้แล้วไม่ให้หรือไปขัดลาภพึงมีพึงได้ของคนอื่น หลังลาภหลุดมือคุณมักจมอยู่กับจิตมืดๆคิดไม่ดีด่ามนุษย์ด่าฟ้าดินด่าโชคชะตาไป3 วัน 7 วันหรือกระทั่งหาทางประทุษร้ายใครบางคนฉะนั้นลาภหลุดมือจึงอาจเป็นเรื่องใหญ่ชวดบุญเก่ายังได้ทำบาปใหม่เมื่อมันเกิดขึ้นกับคุณจึงจัดเป็นอัปมงคลร้ายแรงอย่างหนึ่งในชีวิตลองตั้งใจไว้เลยว่าเมื่อใดเจอเรื่องประเภทลาภหลุดมือให้เอาสิ่งที่คุณมีไปบริจาคเป็นลาภของคนอื่นยิ่งถ้าไม่ลำบากสามารถให้ลาภที่เป็นประโยชน์แก่ใครได้เท่าที่คุณพึงเสียไปเช่นเสียลาภ100รีบให้คนอื่น100หรือแม้แต่ซื้ออาหารนกอาหารปลา150จะเท่ากับเป็นการแก้ของเสีย2ทบทบแรกแก้ใจเสียเสียเปลี่ยนใจบาปเป็นใจบุญทบ2ใช้หนี้เก่าด้วยจิตดีๆไม่มีความอาลัย ลาภที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตคือการเปลี่ยนใจมืดๆให้กลับมาสว่างได้ของเก่าเน่าๆหายไปเพื่อให้ได้ของใหม่ดีๆกลับมาความรู้สึกที่เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีนั่นแหละสุดยอดแห่งลาภทั้งปวงความรู้สึกของคุณคือได้ลาภเกินกว่าที่เสียไปหลายเท่าไม่ว่าจะมีรางวัลตอบแทนจากนอกตัวหรือไม่ ใครที่อยากถูกหวยมีลาภลอยครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้อย่างนี้ ทำบุญโดยไม่ตั้งใจทำบุญไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนจึงถูกหวยเรียกว่าลาภลอยคือว่าเรื่องนี้ก็เคยคิดเมื่อตอนเป็นหนุ่มๆว่าการร่ำรวยอย่างอื่นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการถูกหวยทำไมไม่ตรัสไว้ พอดีวันหนึ่งนั่งกรรมฐานไปพบท่าน ท่านถามว่าสงสัยเรื่องนั้นหรือก็บอกท่านว่าสงสัยครับท่านบอกว่าพวกนี้ทำบุญไม่มีการเตรียมการเจอปุ๊บปั๊บก็ทำเลยทำแล้วถูกมากแบบนี้เขาอาจจะไม่ทำมากก็ได้อย่างสมมุติว่าไปเจอเขาถวายสังฆทานเรามีสลึงเดียวก็ร่วมถวายกับเขา อย่างพระศิวลี ผึ้งรวงเดียว เกิดมาชาติหลัง ลาภมหาศาล ต้องดูเขตของบุญ การลงทุนมากแต่ได้อานิสงส์น้อย ก็มีอยู่ ให้ทานหรือทำทานแจกคนที่ไร้ศีลธรรม หรือบกพร่องในศีลในธรรม อย่างนี้ลงทุนมากแต่ได้อานิสงส์น้อย ถ้าลงทุนน้อยแต่ได้อานิสงส์มาก เช่น ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์บ้าง ทรงฌานบ้าง เป็นพระอริยะเจ้าบ้าง เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง โดยเฉพาะสังฆทานยอดอย่างยิ่งสูงมาก ฉะนั้นเวลาไปเจอเขาถวายสังฆทานที่ไหน ควักเลย บาทครึ่งบาททำเลย อย่างนี้รอชาติหน้า แต่ถ้าทำบ่อยๆ ชาตินี้ก็ได้นะ ไม่ต้องทำมาก อย่าให้เดือดร้อน แค่นิดหน่อย พอที่เราไม่เดือดร้อน ถ้าเจอเมื่อไร ทำเมื่อนั้น ทำบ่อยๆ ได้ผลชาตินี้ ขอยืนยันว่างวดหน้าดีแน่ แต่ใครจะถูกหวยหรือไม่ถูกหวย ฉันไม่ทราบ ผู้ถาม เวลามีคนมาขอทานหน้าบ้าน เขามักจะขอโดยการร้องเพลงยาวๆ ฟังแล้วอดสงสารไม่ได้เจ้าค่ะ แต่บางทีก็รำคาญ ต้องรีบบอกให้หยุดร้อง ให้สตังค์แล้วก็ให้เขารีบๆไปเร็วๆ อย่างนี้จะเป็นไรไหมเจ้าคะ หลวงพ่อท่านเมตตาตอบ ไม่เป็นไรหรอกหนู เมื่อสมัยบวชใหม่ๆ หลวงพ่อปานบอกว่า ถ้าจะให้ทานคนขอทาน อย่าให้เขาพูดมาก หมายความว่าพอมาถึงไม่ต้องยกมือไหว้พูดขอ ถ้าเขาจะขอก็บอกไม่ต้อง ฉันให้แล้ว ฉันเต็มใจให้แล้ว คือว่าเราจะให้ใคร อย่าให้เขาพูดมาก อย่าให้เสียเวลา ให้เร็วๆที่สุด ตั้งใจเป็นการสงเคราะห์จริงๆ แล้วผลมันให้ชาตินี้ ฉันทดสอบมาแล้วเป็นความจริง ถ้าเกิดไปชาติหน้าจะได้ลาภลอยสองแบบ หมายความว่าบุญที่มีการเตรียมการจะร่ำรวยจากการประกอบอาชีพ และที่ถือของไปตามทาง เจอที่ไหนให้ที่นั่น โดยไม่ตั้งใจไว้ก่อน จะได้ลาภลอย คือถูกลอตเตอรี่ การให้ทานโดยไม่เตรียมการไว้ก่อน ใครมาก็ได้ เราให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้เสมอๆ คนมาขอทาน เราไม่ยอมให้พูด ขอรีบควักเลย แล้วมันจะมีผลในชาตินี้ คือสิ่งที่เราขัดข้อง คิดว่าจะไม่ได้ มันก็จะโผล่ เราก็ให้เท่าที่เราจะให้ได้ เขาไม่บังคับเรานี่ พอทำไปไม่กี่ปีก็เริ่มให้ผล ของที่จะได้มา มันมีการคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าเวลาให้เราอย่าไปคิดถึงผลอันนี้นะ ต้องให้ด้วยการสงเคราะห์จริงๆ คือตัดไปแล้ว มันได้เท่าไหร่ก็ช่าง ถ้าไปคิดว่าเราต้องการให้เพื่อต้องการผลตอบแทน ผลจะถูกตัด เพราะเป็นการให้ทานประกอบความโลภ เรื่องของการบอกเลขหวยนี้ ความรู้ทางพระพุทธศาสนามี แต่ทว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทส่วนใหญ่มักจะพูดและคิดกันว่า พระรู้หวยเอง แล้วทำไมไม่เล่นเสียเองล่ะ เล่นเสียเองให้มันรวย เอาเงินมาสร้างวัดให้มันสวยไม่ดีกว่าหรือ ความจริงก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ากฎของพระพุทธศาสนามีอยู่ว่า พระที่จะมีญาณพิเศษได้เป็นเครื่องรู้ได้ ต้องไม่คบกิเลส จึงจะมีญาณพิเศษเป็นเครื่องรู้ได้ ถ้าหากว่าจิตยังมั่วสุมอยู่ในความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็ไม่สามารถจะรู้อะไรได้ เมื่อรู้แล้วจิตไม่มีความโลภ จะไปเล่นได้ยังไงหวย จะไปหวังประโยชน์ในทางความร่ำรวย ในการถูกหวย รวยไปมันจะมีประโยชน์อะไรกับพระ แล้วทีนี้ท่านทั้งหลายก็สงสัยว่า พระไม่โลภ แล้วทำไมจึงให้หวยชาวบ้าน พระที่จะให้หากว่าพระองค์นั้นเป็นพระรู้จริง ก็ต้องรู้ถึงบุญญาธิการของบุคคลที่จะรับ หมายความว่ารับเลขน่ะ ที่จะถูกหวยได้หรือไม่ถูก ถ้าเขามีบุญพอที่จะถูกหวยได้ จึงจะให้ ถ้าหากเขาไม่มีบุญพอที่จะถูกหวยได้ เมื่อเขาขอก็บอกได้เหมือนกัน แต่บอกไม่ตรงให้เอาไปคิดเอา ถ้าหากเขามีบุญ มีลาภอยู่บ้าง เขาก็จะได้ ไม่มากนัก ถ้าหากว่าเขาไม่มีลาภไม่มีบุญ ถ้าลาภสักการคือบุญเก่าไม่ส่ง เขาก็คิดไม่ถูก นี่เป็นเรื่องของเขา นี่ฟังกันไว้เพียงแค่นี้นะ รู้ไว้เพียงย่อๆ ว่าพระก็รู้หวยได้จริงๆนะ ท่านเล่นไม่ได้ เพราะว่าการเล่นถือว่าเป็นการปล้นชาวบ้าน ถ้าเล่นแล้วญาณพิเศษจะเสื่อม แต่ว่าจะบอกคนให้ถูกหวยได้ก็ต้องรู้ว่าคนนั้นมีลาภหรือไม่มีลาภ คือมีบุญญาธิการที่สร้างไว้ สมควรที่จะรับหรือยัง ไม่ใช่ให้ชาวบ้านถูกหวยดะไป แต่หลักพิเศษมีอยู่อย่างหนึ่ง การรู้หวยของพระ ถ้าขอตัวเดียวพระที่รู้ญาณพิเศษบอกได้เสมอ เรียกว่าบอกได้ไม่จำกัด ตั้งแต่2ตัวขึ้นไป ต้องมีกำหนดเวลา และต้องรู้ลาภของบุคคลที่จะพึงได้ ถ้าหากว่าบุคคลนั้นไม่มีลาภ บอกไม่ได้ รู้กันไว้เท่านี้นะ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเสียนเกล้า หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ